นี่เลยครับ เป็นคำถามที่ดี ซึ่งรายการของเรา KrungsriTheCOACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ชอบครับคำถามแบบนี้เพราะว่าเราจะมาพร้อมกับคำตอบแล้วก็คำแนะนำดีๆเสมอนะฮะ KrungsriTheCOACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ เพื่อตอกย้ำนะครับว่ากรุงศรีให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยมากๆ เรียนเชิญโค้ชถึงสองท่านมาเลยนะครับ ต้อนรับครับโค้ชเปิ้ลและโค้ชมิวสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคั่ะ
บ โอ้โห มาถึงสองท่าน มันเน้นย้ำให้เราทราบเลยใช่ไหมฮะให้พี่ๆได้แชร์ให้ได้ฟังก่อนถึงความสำคัญที่กรุงศรีให้ในเรื่องความปลอดภัยครับ
ใช่
ค่ะ
โค้ชเปิ้ล
ใช่ ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
ครับ
นะคะงั้นวันนี้เนี่ยจริงๆเราจะมาพูดคุยกัน
และใช้ยังไงให้ปลอดภัยด้วย
อ่าวันนี้ได้ทราบกันแต่ค่อยๆไปกันทีละเรื่อง
เออ
เรื่องของบัญชีเงินฝาก
ค่ะ ค่ะ
ก่อนละกันครับ มันมีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างครับโค้ชเปิ้ลแชร์ให้ฟังหน่อยฮะ
ค่ะ พฤติกรรมคนในโลกเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไป แทนที่จะไปสาขาก็เปิดบัญชีออนไลน์
อือหือ
นะคะวันนี้เนี่ยที่กรุงศรีเรามีบัญชีออนไลน์อยู่สองประเภทนะคะบัญชีประเภทที่หนึ่งเนี่ยบัญชีลักษณะของบัญชีใช้ใช้งานทุกวันนะคะเราก็จะโปรโมทเป็นบัญชีออมทรัพย์จัดให้นะคะซึ่งบัญชีนี้สามารถใช้ฝากถอนโอนจ่ายได้หมดเลยรวมทั้งสำหรับใครที่ไม่เคยเปิดบัญชีแล้วก็เปิดเป็นบัญชีแรกซึ่งบัญชีนี้ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเราให้เปิดได้หลายบัญชีเพราะงั้น
อืม คือแบบจัดหมวดชัดเจนใช่ไหมครับ
จัดหมวดชัดเจน
ว่าแบบบัญชีนี้เอาไว้สำหรับทำอะไร
ใช่เพราะงั้นแต่ก่อนเนี่ยโอ้ต้องมานั่งโน้ตนู่นโน้ตนี่เพราะงั้นวันนี้เลยบัญชีออนไลน์ของที่กรุงศรีเองเนี่ยบัญชีประเภทนี้เราเปิดให้ถึงสามบัญชีด้วยกัน
อ๋อ อ่าฮะ เอาจริงๆแบมจำได้เลยนะครับ คุณพ่อเคยสอนตั้งแต่เด็กๆอัปเดต
จดบัญชี
book bank แล้วก็มีจดใน book bank
นั่นแหละ
อ่า มีจด
ฮะไหมฮะว่าแบบ
โอ้โหเด็กมากเลยอะแบมตอนนั้นเออ
<laughs> สมัยเด็กๆฮะแต่ตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วความสะดวกสบายมากขึ้น
ใช่
แล้วก็จัดระบบให้มีแบบแผนมากขึ้น ก็มีมากกว่าหนึ่งบัญชีได้
ใช่ นอกเหนือจากนี้บางคนก็บอกว่าเอ้ยงั้นอยากจะมีอีกสักหนึ่งก้อนเออเอาไว้ออมแต่ว่าอยากได้ดอกเบี้ยสูงสักนิดนึง
อืม อืม
อืม
จะไปไว้ลงทุนก็กลัวเสี่ยงหรือไม่งั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องมีระยะเวลานะคะบัญชีนี้ก็จะเป็นบัญชี
อืม
saving อีกประเภทหนึ่ง
อือฮึ
นะคะซึ่งเราใช้ชื่อว่าบัญชีมีแต่ได้ออนไลน์นะคะเป็นบัญชีที่ดอกเบี้ยสูงแล้วก็ลูกค้ายังได้ดอกเบี้ยทุกเดือนด้วย
ครับ คือเน้นได้แบบว่า
เน้น
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเน้นๆ
ดอกเบี้ย
เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน
ใช่ บัญชีนี้เราให้ดอกเบี้ยตั้ง หนึ่งจุดห้า
นี
นะแล้วก็
่
ๆอืม
สูงสุดเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะคะ
อ๋อ งั้นรวมๆแล้วคือสี่บัญชีเลยไหมครับ
ครับ ใช่ก็บัญชี saving ทั่วๆไปอยู่อีกสามบัญชี
ใช่ไหมฮะ เนาะ
นะคะแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งเนี่ยก็เน้นไว้เรื่องออมสำหรับ
อืม
กรณีฉุกเฉินก็ทิ้งเงินเอาไว้แล้วก็ยังได้ผลตอบแทนที่เยอะด้วย
อยากให้โค้ชมิวได้แนะนำให้ฟังครับ ถึงวิธีการเปิดบัญชีมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง หรือมี tips มี trick ยังไงแชร์ให้ฟังไหมครับ
ค่ะ ถ้ายังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ตั้งต้นกับทางกรุงศรีนี่สามารถทำได้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาก็ได้
อืม ครับ
นะคะ แค่ดาวน์โหลดตัว เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอป แล้วก็ กดแตะที่แบนเนอร์หน้าแรกนะคะ จะมีตัวบัญชีเงินฝากที่พี่เปิ้ลพูดถึงเมื่อกี้ให้ลูกค้ากดเข้าไปเลยนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลตามนั้น
อืม ครับ
อีกส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือแอปก็จะแนะนำช่องทางการยืนยันตนอ่ะเพราะยังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์กับกรุงศรีต้องยืนยันตนก่อน
อืม ก็ต้องยืนยันว่านี่คือมีตัวตนจริง
อ่า
ๆ หรือเปล่า
ใช่ เรามีหลายทางเลือกนะคะ
ครับ
กรณีที่ลูกค้าเคยถ่ายรูปตั้งหลักกับธนาคารอื่น
อืม
น้องแบมอาจจะเคยมีธนาคารต่างธนาคารอ่า
อีกที่หนึ่ง
ที่ถ่ายรูปยืนยันตนแล้วว่าหน้าตาเราแบบนี้แหละ
อืม
อ่ะพอเราจะสมัครของกรุงศรีเราเลือก เอ็น ดี ไอ ดี นะคะ อันนี้คือการ
ครับ
Verify ข้ามธนาคารนะคะ
อ๋อ ทำได้ด้วยเหรอครับ
อ่า ทำได้ออกกดเลือก เอ็น ดี ไอ ดี เสร็จปุ๊บ เราก็ไปเข้า mobile app ธนาคารนั้นที่เราเคยถ่ายรูปไว้นะคะ
ครับ ครับ
ไปถ่ายเซลฟี่อ่ะหน้าตรงอ่ะเธอจะสมัครของกรุงศรีเนาะ
อืม
พอเรียบร้อยปั๊บกลับเข้าของธนาคารกรุงศรีแล้วที่เหลือก็กรอกข้อมูลต่อถ่ายเซลฟี่ตั้ง PIN ใช้ เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ ครับ
มีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ที่เรียกว่า iConfirm ก็กดแตะตรงนี้ค่ะ เราจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code นะคะ ไปที่สาขากรุงศรีใกล้บ้านเราสาขาไหนก็ได้นะคะหรือถ้าไม่สะดวกก็อาจจะมีทางเลือกเพิ่มนะคะ
อือฮึ อืม ครับ
ไปที่สาขา Home Pro First Choice หรือว่าเออของกรุงศรีออโต้ได้ได้ทั้งหมดเลย
อืม
รวมถึงง่ายกว่านั้นก็อาจจะมีที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านเราด้วยค่ะค่ะ
หลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้ว เอ๊ะ แล้วเรื่องของความปลอดภัยเลยฮะ ที่บอกว่าเราจะมั่นใจได้ไง พอเปิดบัญชีแล้วจะมีความปลอดภัย พอโค้ชบอกว่ามีบัญชีครบขนาดนี้ แปลว่าต้องมั่นใจในเรื่องนี้แน่นอนแชร์ให้ทุกคนได้ทราบหน่อยฮะ
มั่นใจ ค่ะ จริงๆแล้วพอเปิดบัญชีออนไลน์มาใช่ไหมคะ
ครับ
แนะนำนะคะให้ไปตั้งค่าเป็นยอดใช้จ่ายแต่ละวันว่าเราพอใจที่จะใช้เท่าไหร่นะคะ
อือฮึ อืม
มันคือวงเงินการยอดโอนหรือยอดชำระบิลต่อวัน
ก็เป็นแบบ limit เอาไว้ set limit ไว้เลย
ใช่ อย่าไปสูงไป
อ๋อ
อันนี้เราเอาพอดีนะคะอ่าหรืออีกทิปหนึ่งก็เรากรุงศรี
พอดีพอดี
mobile app เนี่ยค่ะ เรามีแจ้งเตือนนะคะ ทุกเงินเข้าเงินออก
อือฮึ
บางคนก็ไปปิดรู้สึกว่ามันเยอะมันน้อยแต่จริงแนะนำนะคะ ให้ไปเปิดรับแจ้งเตือนเราก็อุ่นใจเนาะ
ครับ อืม
ถอนที่ไหนเงินเข้าเงินออกอะไรมีคนคอยบอกอ่า
อือฮึ
นะคะ
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะคะ หรือรวมถึงถ้าโอนเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ
ครับ
หรือยอดรวมสะสมตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปในวันนะคะอันนี้เราก็เพิ่มการตรวจสอบใบหน้าด้วยแปลว่าเราจะมั่นใจว่าคนโอนเงินเมื่อกี้เราแน่ๆอ่า
อือฮึ ครับ คือเราแน่นอน โอเค ก็คือพอเริ่มยอดเริ่มเยอะก็อาจจะแบบว่า
เพิ่มนิดนึง
ความเสี่ยงมันก็จะมีมานะครับ
อ่า
ก็
ใช่
สแกนใบหน้าให้มั่นใจ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ใช่ ซึ่งส่วนส่วนตัวเปิ้ลเองเนี่ยเปิ้ลก็มีวิธีในการ manage ของเปิ้ลเนาะเอออย่างเช่นไอ้บัญชีที่ใช้เนี่ยเปิ้ลก็จะใส่เงินเข้าไปไม่ได้เยอะมาก
ยังไงฮะแชร์ให้ฟังหน่อย อื ม
อืม
set limit ไว้อย่างเยอะมากนะคะแล้วก็ผูกไว้กับบัตร
อ๋อเมื่อกี้อะเมื่อกี้อะพูดถึงแค่ limit แต่นี่ของโค้ชเปิ้ลก็บอกว่า
ใช่ เซตบัญชีเลยเออ
อยู่ในบัญชีอ่ะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วย
ไม่ต้องเยอะทิ้งเงินไว้ใช่เดือนนี้จะใช้จ่ายสัก
ไหนจะมี limit เข้าไปอีกด้วย
สองหมื่น บาทเปิ้ลก็จะทิ้งไว้แค่ สองหมื่น บาทแล้วผูกกับบัตรเดบิตเปิ้ลก็ใช้บัตรใบเนี้ยใช้ช้อปปิ้งออนไลน์ไป
อืม ครับ อือฮึ
เออหรือไปใช้จ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ไปนะคะส่วนเงินที่เยอะๆเนี่ยเปิ้ลก็จะถูกทิ้งไว้ในบัญชีออมทรัพย์
อืม อืม
ที่เป็นดอกเบี้ยสูง
อืม
ครับ
เนาะซึ่งเปิ้ลใส่เงินเข้าไป
อืม
ได้เรื่อยๆ แล้วก็จะถอนเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
มัน manage ได้ด้วยด้วยตัวเราเองอะเออแล้วก็มันสามารถที่จะเซตทุกอย่างได้ผ่านบัญชี
อืม
แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพวก notification ต่างๆ ตรงนี้ เปิ้ลว่าวันนี้คือเอ่อมิจฉาชีพมาแนวใหม่นะวิถีเราก็ใช้บัญชีกันแบบออนไลน์แบบใหม่แล้ว
อืม
หลายๆ คนยังไม่รู้ว่าเอ้ยต้องตั้งอะไรอย่างไรวันนี้เปิ้ลว่าอย่างน้อยก็ได้ข้อมูลนะคะ
อืม อืม
ค่ะแล้วเสริมพี่เปิ้ลนิดนึง
ค่ะ
ได้เลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวลูกค้าเองด้วยอันเนี้ยต้องปรับตัวเนาะเขาโปรโมทกันไม่กดลิงก์ใช่ไหมคะอ่ากรุงศรีเราไม่มีนโยบายตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็รวมถึง
อืม อืม หมายถึงไม่มีส่ง เอส เอ็ม
ใช่เออ
เอส จะได้ไม่ต้องงงละว่าแบบเอ้ย
เออ
อันนี้มิจฉาชีพหรือกรุงศรีนะ
ใช่
บางทีอาจจะกรุงศรีอาจจะส่ง นี่นโยบายใหม่ออกมาแล้ว ไม่มีการส่งลิงก์ใดๆเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะแล้วก็
อืม
เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปเนี่ยนอกจากเราดูแลตัวลูกค้าระบบเราเพิ่มความปลอดภัยแล้วเนี่ยเราสอดส่องนอกอุปกรณ์ลูกค้าด้วยนะคะว่ามือถือคุณลูกค้าเนี่ยมีเผลอลงแอปแปลกปลอมอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ดูด้วยแล้วก็เปิดสิทธิ์
อืม ครับ อืม
accessibility หรือให้คนร้าย remote access เข้ามาพวกเนี้ยเราบล็อกทั้งหมดอันเนี้ย
บล็อกทั้งหมด อืม
ก็ค่อนข้างอุ่นใจว่าเงินลูกค้าเนี่ยยังอยู่แน่นอน
ครับ
ค่ะ
นี่แหละเหตุผลที่ต้องเชิญโค้ชทั้งสองท่านมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ ทุกคนกระจ่างละ เข้าใจแล้วโอ้ถึงความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยที่กรุงศรีมอบให้นะฮะผ่านจริงๆแล้วทุกขั้นตอน แล้วก็แอปพลิเคชันเช่นเดียวกันนะครับ กับ เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปนะ มีการจัดการเรื่องหลังบ้านเรื่องของแอป เรื่องของตัวโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แน่นอนอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำควบคู่กันไปโค้ชมิวก็เน้นย้ำละเรื่องของพฤติกรรมเราเนี่ยแหละใช่ไหม่คือทางแอปก็มาปลอดภัยแบบเต็มแหละ
ใช
ต้องถี่ถ้วนนะฮะต้องเช็คให้รอบคอบเลยนะครับงั้นหมดห่วงได้เลยนะฮะเรื่องของการเนี่ยโอ้โหมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ
เออ
กรุงศรีก็คอยแนะนำแล้วก็มีการอัปเดตเวอร์ชันแอปพลิเคชัน เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปนะครับหรือว่าจริงๆแล้วทุกแอปเลยนะครับอัปเดตเวอร์ชันแบบนี้นะฮะเขาก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ add เข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชทั้งสองท่านมากครับโค้ชมิว
ขอบคุณค่ะ
โค้ชเปิ้
สวัสดี
ขอบคุณ
ลขอบคุณ
ค่
ค่
ครับขอบ
ะ
ะ
คุณครับติดตามกันได้นะครับกับ
ขอบคุณค่ะ
KrungsriTheCOACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ฝากติดตามทุกช่องทางคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากให้พูดคุยหรือว่าตอบคำถามในเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ อี พี หน้ามาเมื่อไหร่ติดตามกันเลยจะเป็นประเด็นไหนจะเป็นโค้ชท่านไหนมาไขข้อสงสัยติดตามกันได้นะครับแล้วก็ KrungsriSimple ทุกช่องทางด้วย Facebook YouTube Clubhouse เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับนี่คือ KrungsriTheCOACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ